วงการนักเลงเจริญรุดหน้าจนถึง เมื่ออธิบดีกรมตำรวจยุคพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ หันไปเคารพนบนอบยกย่องนักเลงว่าเป็นคู่มิตร นายตำรวจคนไหนมีเพื่อนเป็นนักเลงดังๆนายตำรวจคนนั้นจะได้รับรางวัลพิเศษเป็นแหวนอัศวิน ทำให้บรรดาอัศวินเหล่านั้นพากันไปคบนักเลง ถึงขั้นให้นามบัตรไว้เป็นเกราะป้องกันตัว จากการรังควานของบรรดาตำรวจที่รักหน้าที่ ทำให้บรรดาตำรวจเหล่านั้นไม่กล้าแตะ เพราะแตะทีไรเจอต่อเล่นเอาจุกทุกที ก็มันเข้าละทีนี้ บรรดาเหล่าผู้ที่มีชื่อต่อท้ายตัวเองว่านักเลง ทั้งรุ่นใหญ่รุ่นน้อยรุ่นจิ๊บรุ่นจอย ต่างพากันออกอาละวาดตีหัวหมาด่าแม่เจ๊ก ข่มขู่รีดไถชาวบ้านที่รักความสงบทำมาหากินงกๆอย่างสนุก เผลอๆบางทีไม่มีชาวบ้านให้รังแก ก็หันมาหวดกันเองเสียเป็นการยืดเส้นยืดสาย ให้ประชาชนอกสั่นขวัญหายไปทั่ว ความเดือดร้อนแพร่กระสานซ่านเซ็นไปในกลุ่มของสุจริตชน